อนธีรเทพ by DIY นะครับวันนี้ เรามาทำม้านั่งยาว โดยวัสดุอุปกรณ์เราก็ปีกไม้ง่ายๆ ที่เราเก็บมาที่จะไปเผาถ่านเราก็เอามาแปลงเอามาขัดด้านหลังก็สังเกตว่าจะเป็นความโค้งของมันที่เป็นปีกไม้เป็นแกะเปลือกออก ทุกอย่างนี้ใช้ปีกไม้ใช้ไม้ที่เตรียมเผาถ่าน แต่ว่าเราคิดว่ามูลค่าเราสามารถทำได้ดีกว่านั้น
เอาไปทำนะ ทำตามไม้
ใช่ครับทุกอย่างทำจากตามไม้แล้วก็มี
ไม่มีแบบแต่ทำตามไม้
ไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มีแบบมีแค่ความคิด
คุณลองนั่งดิ
พูดแข็งแรง แข็งแรงครับเขาตั้งใจออกแบบมาคือนั่งได้3 ถึง 4 คน ตอนนี้ที่ว่า จะนอนเล่นก็นอนได้เพราะยาวมา2 เมตร
โอเคสวยงามเราลงสี
โอ้ลงสีสวยงามมากเลย
เนาะ
เพราะไปเลือก เอาเปลือกไม้มาทำ ถ้าเราเอาไปเอาไม้ อย่างอื่นมันก็ไม่สวยลายไม่สวย
อืมโอเค
อันนี้มูลค่าเราก็ที่เราซื้อมาอุปกรณ์ก็มีแค่สกรูแค่นี้แบบนี้เพราะถ้าเป็นตะปูเราทำคนเดียวทำไม่ได้ทำยากตะปูทำยาก
สกรูก็แน่น
สกรูเนี่ยมันจะยิงคนเดียวได้จับคนเดียวได้ที่ทำคนเดียวนะครับไม่มีใครช่วยจับไม่มีใครมาประคองอะไรให้ทำคนเดียวอาจจะไม่ได้ฉาก100%แต่ว่าใช้งานได้จริงครับ
อืม โอเค
ใช้งานได้จริง
แต่แล้ว
ถ้าสนใจก็สอบถามได้ ไม่ได้ขายนะครับแบ่งกันไปชม
นี่น่ารัก